คลิปต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้พบกับรายการ
เมื่อคืนต่อบล็อกเลยใช้แบบนี้
PEEING TV สแลบนะ
เนี่ย เลยใช้อย่างเงี้ย เนี่ยมันวิธีต่ออย่างนี้แหละ
เป็นคลิปในแคมป์ได้ไหมครับชุดรอดนะฮะ
ไอ้นี่มันให้ต่อแบบ
เอ็งเอาไก่ไป16เอ็งเอาไก่ไป เท่าไหร่วะ เอ็งเอาไป14พี่เอาไป13อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวพี่พี
ก็ฟาร์มไก่นะฮะเราต้องขึ้นไปโยนด้านหลังนะฮะ
ที่พี่งงอะว่าทำไมมันต่ออย่างนี้ได้
ยังไง
เนี่ยดูดิไอ้นี่มันต่ออย่างเงี้ย
ยังไงนี่
อันนี้มันต่อด้านหน้าแล้วขึ้นไปอะมันใช้อย่างนี้แล้วก็ต่อนะ ไปนึง ไอ้เหี้ยทำไมตอนนั้นกูต่อได้วะ โอ้อย่างเงี้ยได้ละ มันทำได้เหรอ ก็ทำได้ละ โอ้ยแหลกแล้ว
โซ
กลับเป็นเหมือนเดิมอะ
นี่นะฮะฟาร์มไก่จะต้องขึ้นไปโยนตรงนี้ นี่แต่ผมยังไม่ได้โยนหรอก
โอเค ฮึบหลบได้เอีย
เราพักนี้เราทำอะไรดี
ในนรก
ไปทำไมล่ะ
เออไปเอาเลเวลไง
ไปก็ตายดิ
ก็เลเวลเท่าไหร่
ไปปั๊มที่สปาวไว้ล่ะเลเวลอะ
ไปดิปะ เดี๋ยว
จำทางได้ปะ
ไปทำฟ้า
จำทางได้
จำทาง พี่จำได้ไหม
มันอยู่ตรงไหนวะ
ผมยังไม่เคยไปเลย
มันอยู่ตรงไหนอะ
อ่ะ
เอ้า
ใครทุบ
เอ็งอะ
ไม่ได้ทุบ
มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่เมืองไหนวะ
ไอเหมืองไอ้ที่พี่เพิ่งเข้าไปนะมันจะแบบ
เนี่ยไก่เนี่ยในกล่องเนี้ยกล่องด้านขวาเนี่ย เอาไม้ยังไปเอาที่บ้านนู้น ไม่จะพูด
ว่าแล้วไก่มาจากไหน 14 อัน
เมืองไหนนะ เมืองไหนนะ
ไม่รู้เนี่ย
ลักษณะเป็นยังไงนะ
อ้าวก็ไอ้ทางเข้าปากหลุมมันจะมีอันนี้ไม่ใช่เหรอ ผมก็ยังไม่ได้มันจะมี
ไอ้ที่เราผ่าน Enderman ไปปะ
ทำไมเหรอไม่รู้ดิ เข้าไปมันจะแบบเหมือน spawn monster มันอยู่ข้างหน้าเลยใช่ปะ
อยู่ข้างใน
ลึกปะ
ลึกหน่อย
ถามผมจะไปรู้เพื่อ
ไหนเราลองไปเหมืองตรง Enderman ดิ อ่ะ
มันต้องให้ไล่ไส้นะ
เออ
ไม่มี
แล้วเหมืองตรงไหนวะ
ไอเหมืองใหญ่ๆอะเหมืองนี้
จะมืดแล้วเนี่ย
เหมืองใหญ่เปล่า
เหมืองใหญ่ไม่ใช่เหมืองใหญ่ตัน
เหมืองนี้เปล่า ข้างหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใกล้ขนาดนี้
เหมืองด้านล่างเปล่า
เดี๋ยวเราลองนอนก่อน
ยังไม่มืดเลย
รอนอน วัวโคตรจะเยอะ
เอานี่มาให้อาหารพวกมันดิก็จะดี
เออให้ไปแล้ว ให้ไปแล้ว
นอนไม่ได้ ไม่ได้
บ่ะ
วายเวสอ่ะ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 
เมืองไหนวะ
อิซี่ไปชาปักกะเปล่า
เมืองไหนวะ
มันยังไม่มีดาบ
พี่ก็ไม่มี เออเอาไม้ไปด้วย ค้ามาเผื่อด้วยนะ เอาไม้มาด้วยจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด
ไม้อยู่ไหน
ฮะ
ไม้อยู่ในห้องเหรอ
กล่องก็ บ้านใต้ดินเหรอ
ระดับเนี่ย
เอาดิ
17 อัน
รออยู่ตรงคล้ายๆน้ำพุเนี่ย
11 อันพอแล้วมั้ง
รออยู่ตรงอะไรที่มันคล้ายๆน้ำพุเนี่ย
นี่ไงเจอละ
เดี๋ยวเราค่อยมาทำน้ำพุกัน เออแล้วทำไมเราไม่ไปนั่งหน้าจะเก็บสี
เดี๋ยวก่อน
ใส่เกงไงใช่
ตัวผมสีดำอยู่แล้ว
เราก็ไม่ได้ดำทั้งตัว
นี่แหละ ก็ดำอมสามมิติ ดำอมเทา ฮึบ
เดี๋ยวพี่ต้องไปใส่กางเกงไง
กางเกงก็ดำ
แม่ยัง ซื้อขนม20 บาทอ่ะ
ยัง
อย่าลืมนะ ไม่ใช่ของเฮียแต๋วของเฮียบัว
เออโอ้โห
ไอคิปเปอร์
มือไปโดนปุ่มกระโดด
แล้วก็ตก
ไอ้นั่นมันยังอยู่อีกเหรอ เอออยากอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่เลย ตบด้วยมือเป็นบัวขาว
แกอยู่มานานคือไปที่ที่ดินฉัน ตบได้เหล็กขาว ไอ้ควายวิ่งตกน้ำ มาเด็กมาเด็กอ่ะมาเด็กอ่ะ มาละ เอาปะละเอาปะละเอาปะละ เอาปะเอาปะละเอาปะละเอาปะละ
รออยู่นะ ไปแล้วเด้อ
โอ้โห ระดับล้านปี ลงทะเลทรายเหรอ
น่าจะ
ไม่ใช่
ลองดูก่อน
ฮึบทางวัดเดมอน
มันก็มีอยู่แล้วปะ ขนาดบ้านชินจังยังมีเลย โอ้ไปสำรวจเหมืองอื่นเหรอ ตรงนี้มีเหมืองไม่ต้องกลัว
นี่เหมือนที่กูวางเอาไว้ ดินนี่หว่า ดินนี่หว่าดินดีหว่าดินดินดินวะ
รู้สึกเหมือนมันจะตัน
เฮ้ยจะเป็นไหม
นี่
จะได้ไหมเนาะ
เชื่อไม่ได้
ดินนี่หว่า ดิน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 
ไม่ต้องเข้ามาแล้วตัน โป่ง ออกมาปุ๊บเจอ creeper
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
มาอีกตัวละ
ไอเหมืองเก่าเราตันเหรอ เหมือนทะเลทรายเก่าแล้วนี่นะ
อยู่ไหนเนี่ย
สีแดง โอ้ย
อยู่นี่อยู่ไหน
ผมอยู่หลังนี่
มี creeper ตัว
เห็นแล้ว เฮ้ยพี่ระวังซอมบี้ทะเลทราย
โอ้โหจิ๋วด้วย ตบด้วยมือตบด้วยสมุดไฟ
มันก็กัดที่เป็นไฟ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เยี่ยมเลยมึง
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
พี่เอานี่เหรอ
ฮะ
พี่เอานี่เหรอ
ฮะ
พี่เอานี่เหรอ
มันพูดอะไรมาตัก
พี่เอาอันนี้อ่ะ
พี่เอาวันนี้เหรอ
เออ
เออ ไอ้ตังก็ดูการ์ตูน Minecraft ที่แชมป์ยัง
ยัง
ตอนไม่ใช่หัว
เออ
ปุ๊บชวบชวบ
ไหนจะปลาไปตรงไหนคลิกนำกูไปเลย
อ้าวอะไรพี่เป็นคนเจอผมไม่ได้อยู่กับพี่
มึงอ่ะนำมาเลย
ไอ้ทองผม
กูจำได้กูล่วงไปตรงไหนแล้วไปเจอสปาวเนี่ย
อะไร
ลงอย่างนุ่มนวล
แม่ให้ลงมาหน่อย
เลือกเอง ตังบอก
จะทำไหมเนี่ยรถเนี่ย
ตังบอกกูจะไม่ได้พูดอะไรเลย
รถอะไรวะ จักรยานแน่เลย
ใช่
ตรงไหนวะ
กินไหมเพื่อน
กินอะไร
โดนัท
ไม่
พิซซ่าโดนัท
เอาวะ
ไม่ใช่คุกกี้เหรอ
ค่อยกินมึงไอ้เหี้ยแดกเยอะแล้วกูยังไม่ได้แดก แต่กูจะกินนี่
โอ้ย แม่งบึ้มทีมันตดแมวเฮ้ยเอ้ยคิกทอง
ฮะ
ยิ่งกว่าตดแมว
ท็อตหมดอะ มีฐานไหม
แผนละ
เออ
ขุดดิ
ไม่เห็นเลยนะ
เออน่ะน่ะน่ะ
นั่นน่ะไหนดิ
คืออะไร
หวยอะไร ไหน
เว้ย ตรงริมริมอ่ะ
ไม่มีหาเลยเลย
เนี่ยถ่าน
หวยละ หวยละ
มันยังเยอะมองไม่เห็น
หวยละ
เขาเรียกว่าความรักทำให้คนแต่
ตังอยู่นู่น
ข้างหน้าพี่ก็มีเหล็ก
ตังอยู่นู่นตังอยู่นู่น
มีมี
นู่นไงตัง
ตังอยู่บนห้องตังอยู่บนห้อง
ตังอยู่นู่นตังอยู่นู่นยังตังอยู่นู่น
เกิด
ตังอยู่นู่นตังอยู่นู่นตังอยู่นู่นน่ะตัง
เฮ้ย เนี่ยตัง
เฮ้ยพี่
ฮะ
ลองลงไปดูดิ
ตังอยู่นู่น
เดี๋ยวดิกูทานก่อน เออคลิกไม้
โอ้คลิปมืดจังวะ
เดี๋ยวกูไม่ได้ปักต้นเลย
เออคลิกไม้เอามาดิ
มานี่ดิ
กูมองไม่เห็น
ก็วิ่งตรงๆมาเลย
แต่กูไปถูกอะ
อย่าไปอย่าไป
เนี่ยด้านหลังเนี่ย
เนี่ยลองลงไปดูดิ
กูหัวไม่หรอกมองไม่เห็นแต่กูไปถูกอะ
ไม่มีท็อตอ่ะ ตัง
เอาไม้มาดิ
ลงไปดิ
แป๊บดิ ครับท็อตก่อน
หรือว่าจะให้ ดันไป
เล่นบอลมาเนี่ยมัน
ดันไม่ได้กูตีแม่งเลย
เออ
กำลังจะเดินมือมันโดน
นะ
มึงเสี่ยวตามใจ
กูไม่เห็นท็อต
มึงขุดทองด้วย เอ้ยเมื่อกี้มันเห็นไดมอนด์
กูก็เหมือน
เหมือนกัน
เราขึ้นไปอุดน้ำดิ
ไหนอะ
แม่ตรงเนี้ยกูมาแล้ว
ด้านบนน่ะยังไม่มาเลย
ตรงเนี้ยกูมาแล้วกูล่วงลาวาตายกับคิกอะ
เออมึงมา
ลงได้ไงวะ
เฮ้ยมึงอยู่เฉยๆ
นี่คิกแม่งเล่นกับลาวาโบง เอ็กชาร์ด
มีของเยอะ
ไม่มีเลยหรอก
เยอะ
มีเหล็กแค่13มันเอง
มีเหลือกไม่หนึ่งชุดเลย แล้วกูก็ตายตาม
โอ้ทางนี้โอ้ทางนี้
เพราะ
โอ้
ฮะ
เพราะกูคิดถึง
ลาวาแม่งไหลมา
นี่
กูอุดน้ำดิคิก
แม่งเลย นี่แล้วเป็ดควยแล้ว นี่จำได้ป่ะ
สำรวจแล้วสำรวจแล้ว
แต่ทางเนี้ยกว้างแต่ยังไม่ได้สำรวจ
คุยคาราบาว
กูก็เปิดถามก็ถามมึงคิว
อะไร
คุณเหล็กก็จะคิก
คุยคาราบาว คุย
นี่ไงเจอไดมอนด์
คาราบาวคุยคาราบาว
เลมอนลาวาปะ
ได้
เออด้านล่างมาสำรวจแล้วด้วยฮะ
ลงไปขุดดิพี่ ลงไปดูดิ
เออ
ตรงลาวา
นี่ไงกูบอกแล้วกูมาสำรวจแล้ว
มีเดมอนเนี่ย มีเดมอนอยู่ใต้ลาวาใช่ไหม
ใช่
กูบอกกูลงมาสำรวจแล้ว
กระโดดไปเลย
ใต้ลาวาเลยมึงไปสำรวจแล้วเหรอ
เออกระโดดลงไปแล้ว
ตายแล้วด้วย
ตายด้วย
กูแค่ดันตัวไป
เอ้ยช่วยกูด้วย
เชียว
เป็นเกย์ไอ้เหี้ย
คิก มีอะไรจะบอก
ไม่ใช่เกย์ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว
มึงใส่กางเกงในสี
เนื้อ
ชมพู
ไอ้เหี้ยชมพูนี่หนักไอ้
สีกูว่าสีเนื้อหนักกว่า
กูหนักกว่า
เอ้ยหลบ เกือบตีแล้วเมื่อกี้
ลาพิส
อยากกิน
อาเชน กินปะตัง
อะไร
คุกกี้
ไม่เอาอยากกินช็อกโกแลต
ขี้คุก
คุกกี้
คุกขี้กูไม่กิน
ลองไปดิพี่
โดดไปกูตายดิ อู้ โห
โอ้ไม่โด
ไปเลย
อุ้ยคลิกน่าจะไม่รอดนะ
คลิกโดดไปดิ คลิกมันขุนเลยเหี้ย
ไม่เหมือนตังขุดไปขุดมาล่วงอะ
อะไรผมขุดละ
ขุดไปขุดมาเจอเราวะไอ้สัตว์ล่วงเราวะตาย
ผมขุด ลาพีช
ขุดเพชรใช่เหรอวะ
ให้โดดเลยวะ
แม่งจะไปขุดไปเอาเลยโตน
ให้โดดเลยพี่ตัง
โดดข้ามมาหากูเนี่ย
ไม่ใช่ขุด redstone
อะไรนะหีหัก
ขุดอะไรไม่รู้เรื่องลาวาไม่ใช่ขุด redstone
ลาพิษ
โดดมาแล้ว
ลาพิษ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เดมอนอะ
ทอง
เออทองไอ้ที่พี่ขุดลงไปด้านล่างว้าช่วยกูด้วย
เออ แต่อันนั้นที่มึงขุดลัดทางอะ
คุย
ผู้ใหญ่คิดขุดแล้วล่วงลาวา
สืบต่อประเพณีเหรอ
เสียใจ
เข้ามาแล้ว เตะแล้ว
แล้วก็ไปแล้ว
อ้าวอ้าวไปอยู่
เออนี่ไงทอง ประวัติการหลอยตังจำไม่แม่นเลย
ไอ้ทองด้านล่างระวังเนอะเด้อ
โอ้ไม่
ระวังอยู่ดิ
เหี้ย
เดี๋ยวทอง
นี่ไงล่ะ
นี่ไง คลิกลงไปเลย
กูว่า
โอเคเดี๋ยวพี่อยู่ด้านบน
สมมติลงไปมันเปลี่ยนเป็นลาวากูร้องไห้เลย
โอเคเอ็งอยู่ด้านล่างเดี๋ยวพี่รอด้านบน
ออกไป
โอ้นี่ไงตรงนี้มันสำรวจแล้วหรือเปล่าวะ
ไอโอ๊ค
น่าจะยัง
เราไปเล่นสกายบล็อก
ไปสั่งเขา
เดี๋ยวค่อยไป
ชึบชึบแหน่
เอ็งอยู่ด้านบนอยู่ด้านล่างอะ
ฮันนันแน่
พี่กำลังลงมาด้านล่าง
ใส่รองเท้า
ฮันนันแน่
ตามมา
ฮันนันแน่มึงกล้าจริงมึงก็ลงมา
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไร
ฮันนัน เปิด skeleton ซอมบี้
ไม่อยู่ละ
ไม่อยู่เหมือนกัน
ไม่อยู่ตั้งแต่คำว่า creeper ละ
กูอยู่เหมือนกัน
ตัน
เอ๊ะสมมติมันเดินมา บอกเลยมึง GG
เตรียมอุดเตรียมอุดเลย
ใช้บล็อก
เออโอ้โหคิงระวังลาวาเลย ระวังลาวาดิ
ใช้บล็อกทองอุดแม่งเลยไอ้เหี้ย
โอ้ใจเย็น ตรงนี้มีเหล็กมี diamond
ไหน
นี่
ดีไดมอนด์ ขอขุดขอขุด
มันเป็นประกายส่องแสง
ไม่ใช่ข้างล่างมีลาวาด้วยเอาไป
โอ้ เอ็งมีกี่อัน
สามอันเอาไป
พี่มี4อันมี7อัน โยนมา
ปะ
หลบไป
ก็รู้เวลาพวกมึงมี diamond พวกจะสร้างอะไรกัน
ตั้งอะไรกัน
ประตู Nether
สร้างแล้ว
ไอ้ให้เหรอ
เออ
ก็ใช้น้ำแล้วก็ลาวา
เออ มันเป็นประกายส่องแสง มันทำให้รู้ว่าวันนี้คือ
เรา
วันใหม่
จะไปทำไอ้นี่อะไรวะที่ชาร์จ
โอ้ยชาร์จ แต่เดี๋ยวให้ทำ
รอมีสัก
ตอนนี้ยังไม่จำเป็น
ประมาณนี้พอแล้วแต่ต้องรอก่อน ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่
รอเวลา
รอเวลาตกหลุมรักลาวา ลองลงไปดู
สำหรับคลิปนี้จบแค่ก่อนจะ